ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่จะขอขมา สิ่งต่างๆที่ได้ล่วงเกินกายวาจาของตัวเองนั่นเองครับ
อยากได้ไม้เท่าไหร่ครับ
ผมขออนุญาตนำเรียน
ไม้หนึ่งนะ
กำหนดในส่วนนี้หลังจาก
แล้วก็เราไม่รู้จัก
เจ้าหน้าตั้มได้ขอขมาเสร็จสิ้นนะครับก็จะให้ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ได้ปลงผมประสมชาติผู้เขียนเสร็จสิ้น จะได้ทำการอาบน้ำเจ้านาคก็เวลาประมาณสักสิบนาฬิกานะครับมีได้นิมนต์พระคุณเจ้ามา เทศสอนนาคที่บ้านเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาก็เชิญรับประทานอาหารร่วมกันเวลาสิบสองนาฬิกานำนาคไปอุปสมบทณพักสีมาวัดสุกินนารามท่ามะเขือนั่นเองนี่คือกำหนดการ ครับขอเชิญทางสทไพฑูรย์ทาเอื้อสมาชิกสภาเทศบาลท่ามะเขือ ศาสนพิธีได้ กล่าวนำในการขอขมานั่นเอง
นาคมีสององค์นะ
บ้านเรา
นาคสององค์ไม่ใช่นาคองค์เดียวนะ
นะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับก็มีเจ้านาคสุชาติ บุญโทที่เราคุ้นชื่อ เอ่อเราเรียกกันชาติชาติ เดี๋ยวจะได้อุปสมบทวันนี้เราก็ถือว่าเราได้ร่วมอุปสมบทของเจ้านาคด้วยกันนะครับก็เป็นบุญกุศล อย่างแรงกล้านั่นเองตอนนี้เจ้านาคตั้มกับเจ้านาคสุชาติได้ ขอขมาขมาผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูอุ้มชูมาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่นั่นเองนะครับก็จะได้เป็นสาวกของสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสืบต่อไปนั่นเองนะครับมาของเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านจากใจจริงนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมบวชพระเป็นองค์ ที่ร่วมอานิสงส์ด้วยกันขอยินดีต้อนรับผู้ใหญ่กวินพระผู้ใหญ่บ้านหมู่สองที่เดินทางมาถึงนะครับและก็หลายส่วนหลายฝ่ายนะครับก็ต้องขอประทานอภัยไม่สามารถเอ่ยนามท่านได้หมดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ชาวดงประดาแต่โดยรวมเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองนะครับและก็ต้องขอขอบคุณคณะสมาชิกสภาเทศบาลท่ามะเขือด้วยรัก และผูกพันต่อครอบครัวโรจน์ศรีจันทร์เป็นอย่างดียิ่งนะครับโดยการนำของร้อยตำรวจเอกวินัยวิจิตรพัฒนพรที่ปรึกษาอัยการจังหวัดกำแพงเพชรที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย วี เอ็น สุรันด็อกเตอร์ อ่าอันนี้ก็เดินทางมาร่วมโดยเช่นกันอ่ะเดี๋ยวท่านเจ้าหน้าทั้งสอง ท่านทางด้านนี้นะครับเพื่อให้สจโพทูนได้กล่าวนำ
อ่า อยู่โดนๆเนาะ
อ่า
กอดพี่สาวหน่อยนะคะ อ่ากอดพี่สาวหน่อย
<laughs> บอกแล้วนะครับเจ้านาคสุชาติบอกว่าจะบวชไม่สึก <laughs> เออจะบวชไม่สึกมาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้เออ ไม่มีโลกสึกนะ
ต่อไปเจ้านาคจะขอขมานะครับต่อหน้าเลยครับตั้งนะโมเลยนะครับเจ้านาค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรมสาม
กายกรรม สาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมเหล่าใด
กรรมเหล่าใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สบประมาท
ได้สบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
และล่วงเกิน
และล่วงเกิน
ต่อคุณพระพุทธเจ้า
ต่อคุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณปู่คุณย่า
คุณปู่คุณย่า
คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย
คุณลุงคุณป้า
คุณลุงคุณป้า
คุณอาทั้งหลาย
คุณอาทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
จำได้ก็ดี
จำได้ก็ดี
จำไม่ได้ก็ดี
จำไม่ได้ก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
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 ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ณโอกาส
ณโอกาส
บัดนี้
บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเถิด
เป็นต้นไปด้วยเถิด
สาธุ ให้ย่าให้ย่า ให้ย่ารับ
ยาละ
ทำใจดีๆ
ต่อไปก็เดี๋ยวจะเป็นการ
ก็ ติดผมนะครับ
ผมนะครับ ขอให้ ขอให้ถือว่าเป็น
นั่งตรงนี้ นั่งนั่งนั่ง เอาเอา